วิทยาลัยนี้เนี่ยจัดระบบอยู่ประจำนะอยู่หอพักมีอาหารมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือหนังสือหนังหาที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนที่ทันสมัยแต่ว่านักศึกษาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเราต้องการให้นักศึกษาของเราเนี่ยได้มีโอกาสเรียนจากครูอาจารย์ที่เป็นผู้ประกอบอาชีพทางด้านนั้นๆอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเด็กที่จบจากที่นี่มืออาชีพมีคุณธรรมและพร้อมที่จะสู้งานหนัก
มาร่วมกันสร้างโอกาส สร้างคน สร้างสังคม สร้างคุณธรรม ด้วยกันนะครับ